ดู ต้นทุเรียนที่ติดลูก ช่วง เข้าเดือนเมษา ทุเรียนมีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็ก คะกันหลายรุ่นครับรุ่นนี้ อยู่บนต้น อีกเยอะเลยครับ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ผสมกันไป ทั้งมันมีเยอะจัดบางลูกก็ จะออกหนามแดงๆบางลูกก็เขียวดีใหญ่ ขนาดก็เท่ากับลูกกำปั้นมือคนเราเนี่ย ทิ้งลูกทุเรียนไว้เยอะมากครับไม่ค่อยได้ตัดแต่งไม่ได้ตัดทิ้งออก เพราะว่า ต้องการปริมาณ ของลูกทุเรียน เพราะมีอยู่ต้นเดียว คราวนี้ ทั้งหมดเนี่ยส่วนมากจะให้เขา เหลือไว้เอง ไม่ค่อยได้ตัดทิ้ง เพราะว่าสมาชิกในบ้านเยอะ มีคนเยอะที่รอ ทุเรียนรุ่นนี้อยู่ ส่วนเรื่องของการดูแล ทุเรียนต้นเนี้ย ผมเน้นที่ปุ๋ยคอก พอเวลา ลูกเขาแก่สุกตัดหมดเรียบร้อยเนี่ย ผมจะใส่ปุ๋ยคอกไว้ใกล้ๆโคนต้นนี่แหละ ถุงปุ๋ยหนึ่งเนี่ย <coughs> ใส่หมดถุงเลยครับกองไว้ที่เดียว กองไว้ที่เดียวไม่กระจายแล้วก็ให้เขาอยู่ทั้งปีตรงเนินดินแถวๆเนี่ย จะเป็นเนินของปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมี หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย ไม่ได้ใส่เลย ยกเว้นแต่ว่า ช่วงเขาออกดอกเนี่ย จะฉีดปุ๋ย RD เข้าไป ปุ๋ย RD เข้าไป คราวนี้ ความงามของใบทุเรียนเนี่ย ที่ส่วนมากจะได้จากปุ๋ยคอกเรานี่แหละ ดูครับ ความยาวของใบเขา นี่คือใบทุเรียนที่ยาว จากปลายนิ้วถึงแขนเนี่ยใบเดียวนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ เกือบ25 เซน ฟุตหนึ่งไม่ถึงอ่ะ ประมาณ25 เซน ใบเขาก็สมบูรณ์ดีนะครับต้นใหญ่ด้วยสมบูรณ์ดี นี่คือ ผมใส่เฉพาะปุ๋ยคอกอย่างเดียว ปุ๋ยคอกกองถุงเดียวใช้ได้ทั้งปี แล้วลูกก็ส่วนมากไม่ค่อยได้ตัดทิ้ง ถ่ายออกมานี่หนามแดงเลย ฝนกำลังตกไล่ละลืม เยอะครับมีเยอะมากเลย ทั้งเขียวทั้งออกหนามแดงนิดๆ แล้วก็ลูกไล่ๆกันมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ นับรวมๆแล้วเนี่ยก็160 170ลูก โอ้เยอะเยอะครับ แต่ว่าอีกสักหน่อยไปพอใหญ่เรื่อยๆเขาอาจจะสลัดลูกทิ้งเอง อาจจะเหลือลง น้อยลงเรื่อยๆอ่ะ จนกว่าเขาจะสมบูรณ์ แต่ว่าจะให้ตัดทิ้งเลยเนี่ยเสียดายครับ เพราะมีต้นเดียว มันมีอยู่ต้นเดียวไม่ได้มีเหมือนเป็นสวนๆเป็น10 20 30ต้นเหมือนของคนอื่นเขา ก็เลยต้องเก็บไว้ดูอย่างเงี้ยไว้ศึกษาต่อ ส่วนใบของทุเรียนเนี่ย ส่วนมากผมจะทิ้งไว้เยอะครับ ไม่ค่อยได้ตัดทิ้งเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่ง ใบช่วงยาวๆไปเนี่ยมันจะเป็น ยิ่งมีใบเยอะเท่าไหร่แล้วก็ มีโรงอาหารเยอะเท่านั้น เวลาเขาต้นทุเรียนเนี่ย ดูดท่อน้ำเลี้ยงไปเนี่ย เขาดูดปุ๋ยจากข้างล่างพื้นดินขึ้นไป ส่งไปปรุงที่ใบก่อน ไปปรุงอาหารที่ใบ พอปรุงอาหารเสร็จจากใบก็ส่งมาเลี้ยงลูก ผมเลยคิดว่าใบเนี้ย ถ้าทิ้งไว้เยอะมันก็จะช่วยในการปรุงอาหารให้ลูกทุเรียน ได้เยอะ แต่ถ้ามีใบน้อย ลูกเขาจะพอติดเสร็จเขาจะร่วง มากกว่าอยู่ มันจะเสียมากกว่าอยู่ ก็เลย ต้องเอาใบไว้เยอะๆ เรื่องโรคเชื้อราเนี่ย ไม่เห็นนะครับ ตามใบเขาเนี่ย แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะต้นใหญ่แล้วอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ ฝนก็ตกระลึมเลยปีนี้ เดือนมีนาเข้าเมษาวันที่2ด้วยซ้ำไป ข้างบนเนี่ยโอ้นับไม่ไหวครับ เยอะจัด เยอะมากๆเลยปีนี้ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ สารพัดเลย เนี่ยครับ แต่ละลูกของเรา อันนี้โอ้ถ่ายออกมาหนามแดงแจ๋เลย ต้องกัดน้ำให้เยอะ มันไม่ค่อยตามที่ตาเราดูเลย ตาเราดูในลูกนี้เขียวเขียวเขียวดี แต่ว่า พอมองในรูปกล้องแล้วออกหนามแดงหมด สงสัยมันจะเป็นการย้อนแสงนะมั้งครับ อันนี้4ลูก พวงเดียว ต้องหาไม้ค้ำ มันย้อนแสงจริงๆ เนี่ย ย้อนแสง อันนี้คือ เขียวดี โอ้ ลมก็แรง ฝนก็ตกระลึมเลย มันมี หลากหลายไซส์นะครับนี่ รุ่นนี้ก็กำลังทิ้งระยะห่างแต่ว่า เขาก็ยังไม่โต สาเหตุคงมีหลายรุ่นจัด นี่แค่คือ การใส่แค่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวนะครับเนี่ย แล้วก็ฉีดปุ๋ย RD ใส่ลูกของทุเรียน ใส่ลูกทุเรียน เพื่อเพิ่มปุ๋ย รอดูว่าปีนี้ผลผลิตปีนี้จะได้สักกี่ลูก ปีที่แล้วได้75ลูก ปีนี้ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ ค่อยติดตามอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ